Onepiecebountyrush。
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ครับเราก็จะมารีวิว ตัวละครนะครับผมระหว่าง โอเด้งกับยามาโตะนะครับผมว่าใครคือ สายวิ่งที่ดีกว่ากันนะครับโอ้โหบางคนนี่ถกเถียงกันเลยนะครับว่าโอเด้งดีกว่านะครับผมยามาโตะดีกว่านะฮะก็คือ2ตัวเนี้ย จริงอยู่ครับที่เป็นสายวิ่งเหมือนกันนะครับแต่การเล่นนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผม เราก็มาดูกันเลยครับว่ามันต่างกันยังไง ก่อนอื่นนะครับผมขอดูของ ยามาโตะก่อนนะครับผมยามาโตะเนี่ยเป็นสายวิ่งสีแดงนะครับผม มาดู skill กันก่อนเนาะก็คือ skill ของยามาโตะเนี่ย skill หนึ่งก็คือ อัศนี8ทิศนะครับผม มาดูกันก็คือถ้าเรานะครับ แบบไม่ได้ชาร์จนะครับ มันจะมี skill พลังโจมตีที่490เนาะ เมื่อไม่ได้ชาร์จเนี่ยแล้วก็ พลังชีวิตของเราเนี่ยต่ำกว่า 50% นะครับก็คือมันจะแรงขึ้นนะครับผมมันจะแรงขึ้นเป็น skill พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจาก490นะครับมันจะเป็น735นะถ้าเราไม่ชาร์จเนาะ ส่วนแบบชาร์จนะครับ ถ้าชีวิตเรามากกว่า50เนาะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 30% ระยะเวลาของผลเนี่ย20วินะครับผมแล้วก็ skill พลังโจมตี650ในกรณีนี้ก็คือเลือดเรามากกว่า 50% เนาะ ต่อมาเมื่อเราชาร์จแบบสมบูรณ์นะครับผมแบบสมบูรณ์แล้วก็พลังชีวิตเราน้อยกว่า50มันจะเพิ่มขึ้นนะจาก650เป็น975เลยนะโอ้โห ถือว่าเป็น skill ที่แรงมากๆนะระดับต้นๆของเกมเลยเนาะแล้วก็บวกพลัง ผลซัดปิวด้วยนะครับผม โหคือแบบแรงมากๆครับผมพอๆกับแม่ใหญ่เลยเนาะแม่ใหญ่บิ๊กมัม <laughs> มาแล้วก็ skill ที่2ก็จะเป็น skill counter นะครับผมโอ้โห skill counter นี่โคตรไกลครับบอกเลยโคตรไกลนะ คือต่อให้ skill counter ว่าวแม่งยังโดนอ่ะใครอยู่แถวนั้นอ่ะโอ้โห เคาน์เตอร์นะเมื่อเราเคาน์เตอร์สำเร็จเนี่ยพลังป้องกันเราจะเพิ่ม 30% เนาะเป็นเวลา20วิ แล้วก็ พลังของผลเคาน์เตอร์ ไม่ใช่ <laughs> พลังของ skill counter เนี่ยก็คือ610นะ อันนี้เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จเนาะแล้วก็ถ้าเราเลือดต่ำกว่า50เลือดต่ำกว่าครึ่งอะ skill มันจะเพิ่มขึ้นจาก610เป็น915นะ ถือว่าแรงแรงมาก แล้วก็บวกผลซัดปิวด้วยแต่ถ้าเราแบบ เคาน์เตอร์ล้มเหลวอะเคาน์เตอร์ว่าวอะอะไร <laughs> ที่เขาเรียกกันอะ <laughs> มันจะเป็นจาก610มันจะเป็น400เนาะลดลงมา200แต่ถ้าเราอะเลือดต่ำกว่า50อะ มันก็ต่ำกว่าครึ่งอะ skill พลังโจมตีมันจะเป็น600เนาะเมื่อเคาน์เตอร์ว่าวเนาะ ส่วนคุณสมบัติของยามาโตะนะ ก็คือ เวลาดึงธงครับมันจะคล้ายๆโอเด้งเลยนะครับผมมันจะไม่โดนขัดนะ แต่ว่าโอเด้งอ่ะ ถ้าศัตรูอ่ะตีเราจากนอกธงเนี่ยมันจะโดนขัดได้แต่ยามาโตะ ตีในธงตีนอกธงยังไงก็ขัดไม่ได้ฮะจะขัดได้ก็มี skill ช็อต skill ติดมึน skill ชิงหัวใจของลอ ผลซัดปิว เนาะเนี่ยพวกเนี้ยขัดยามาโตะได้นะ แล้วก็คุณสมบัตินี่ก็เหมือนโอเด้งเนาะก็คือความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้นเมื่อพลังชีวิตมากกว่า70มัน ปกติของสายวิ่งทุกตัวอยู่แล้วแต่ว่า จุดเด่นๆนี้ก็คือว่า ความเสียหายที่ได้รับลดลงเนี่ย ก็คือคล้ายๆแบบโรเจอร์เนาะ ประมาณว่าความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 50 ของพลังชีวิตสูงสุด ก็คือเอาไว้รับพวก burst skill อะพวกของโรเจอร์อย่างเงี้ยมันแรงใช่ไหมครับก็คือถ้าโรเจอร์ปาดมาเนี่ยโอ้โห ยังไงมันก็มากกว่า 50% ของพลังชีวิตเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันจะ รับแค่ 70% นะจาก100อย่างเงี้ยอย่างเช่นโรเจอร์ปาดมา 10,000อย่างเงี้ยมันจะเข้าเราแค่70นะ โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไม่ใช่ลืมเพิ่มหน่อย skill 2ของยามาโตะเนี่ยถ้าธงเรามากกว่านะ skill 2เราจะ cooldown โคตรเร็วอะ cooldown 50% นะ ใช่ครับ cooldown 50% แล้วก็จุดเด่นๆเลยนะอันนี้ทำมาเพื่อแก้ทางอาคาอินุโดยตรงเลยนะครับผมก็คือตอนที่ได้รับอัตราความเสียหายรวมถึงได้รับความเสียหายจากสถานะผิดปกติจากศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิต 6% ก็คือติดไฟอะครับติดไฟของอาคาอินุเนี่ยโอ้โห เลือดเด้งนะครับผมไม่ว่าแล้วก็ติดมึนของลูฟี่โอนี้นะครับเวลามันใช้ skill 2ค้างไว้ครับ เลือดเราก็เด้ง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 รัวๆคิดก็เหมือนกันครับผมเวลาคิด เปิดเศษเหล็กมันนะครับหมุนรอบตัวมันนะโคจรรอบตัวมันอันนั้นอ่ะ เราก็เด้งเลือดเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้พวกที่ สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับจะ เวลายามาโตะไปโดนนะมันจะเด้งเลือดให้ยามาโตะเนาะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ skill ของยามาโตะต่อไปก็ไปดูของโอเด้งกันครับ มาครับมาดูของโอเด้งกันบ้างนะครับผมโอเด้งนะครับ skill 1นะครับก็จะเป็นวิชาดาบสองดาบกัมโมโนกินะครับผมก็คือ skill พุ่งเข้าไปนะจุดเด่นนะครับของ skill นี้ก็คือเวลามันใช้นะครับมันจะเป็นอมตะนะครับผมก็คือ no damage กับมันเลยนะครับเวลามันใช้ skill หนึ่งเวลามันลอยตัวอยู่กลางอากาศนะครับผม skill จะไม่โดนครับ skill ช็อตเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ครับโหคือผมชอบมากเลยนะของโอเด้งจุดเด่นก็คือจุดนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ย เราก็จะพุ่งไกลด้วยนะครับผมพุ่งเร็วนะครับผมเป็นอมตะโอ้โหโคตรโคตรโกงนะครับ skill นี้โคตรโกง อ่ะ skill ของมันก็คือเวลาพุ่งไปนะครับถ้าโดนศัตรูนะศัตรูจะได้รับ damage 576เนาะแล้วก็ได้รับผลซัดปิวด้วย แล้วก็มันจะ buff ให้โอเด้งของเราเนี่ย วิ่งเร็วขึ้น 30% เนาะ cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะครับถ้าใส่เหรียญอะไรเข้าไปดีๆด้วยเนี่ย ก็เหลือประมาณ20วิต้นๆได้เลยเนาะ ส่วน skill 2เนี่ย skill เนี่ย สามารถขัด ยามาโตะได้นะเวลาดึงธงเนี่ยเราเดินไปใกล้ๆยามาโตะเนี่ยเวลายามาโตะอยู่ในธงเนี่ยเรา สับ skill 2ใส่ยามาโตะติดมึนครับยังไงก็หลุดครับผม หลุดจากการดึงธงแน่นอนนะสามารถขัดยามาโตะได้นะ skill 2ของโอเด้ง ก็คือ skill 2โอเด้งเนี่ยจะเป็นการตี2ฮิตนะครับผมก็คือฮิตแรกเนี่ยมันจะเป็นการ ให้ศัตรู ติดมึนนะครับผมติดมึนเป็นเวลา3วิเนาะแล้วมันก็จะใช้ skill 2ทับ ฮิตที่2เนี่ย ซับทับลงไปอีกทีหนึ่งก็คือ skill ก็จะเป็น พลังโจมตีนะก็จะเป็น364นะ ส่วนฮิตที่2เนี่ยก็จะเป็น496นะครับผมก็คือฮิตแรกตอนตีไปอ่ะมันจะไม่แรงนะครับผมแต่ฮิต2นี่โคตรแรงนะฮะ ส่วนคุณสมบัติของโอเด้งนะครับ ก็คือโอ้โหผมว่า ของโอเด้งผมชอบของโอเด้งมากกว่านะ ผมชอบเวลาโอเด้งดึงธงกับ ถ้าเทียบกับระหว่างโอเด้งกับยามาโตะเนี่ยผมชอบของโอเด้งมากกว่าเนาะ ก็คือมันไม่ติดสถานะอะไรเลยอะ ผมชอบ แต่ว่าถ้าโดนศัตรูตีจากนอกธงเนี่ยขัดได้นะครับผมแต่ยามาโตะจะขัดไม่ได้นะ ผมแล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิต 30% และย่นเวลา cooldown skill 1 20% เมื่อชิงสมบัติได้นะครับผม ก็คือเวลาเราชิงสมบัติได้โอ้โหทั้ง skill 1ทั้งเลือดเพิ่มนี่โอ้โหโคตรดีบอกเลย โอเด้งนี่ควรเคลื่อนที่ด้วย skill 1เนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเข้าเร็วออกเร็วอ่ะเข้าทำเร็วอ่ะเนาะ เพราะว่าเราเข้าพุ่งไปปุ๊บแตกกระเจิงเนี่ยเราวิ่งต่อได้เลยเนาะเข้าไปป่วนแบบทำให้วงเขาแตกอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันจะสร้างความเสียหายให้พวกสาย defender เนี่ยความ <laughs> สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% และสร้างความเสียหายให้ Defender 20% นะครับเมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติก็คือโอ้โหถ้าแฟรงกี้ยืนอยู่ในธงนี่โดนโอเด้ง สับเข้าไปนี่รับรองโหไม่กี่นัดแตกนะครับผมแฟรงกี้ เละ ก็คือเป็นตัวทะลวงเกาะโดยตรงครับโอเด้งผมว่าก็คือโอเด้งครับมันจะเหมาะกับการสู้สายโล่นะครับผมส่วนยามาโตะเนี่ยจะเหมาะกับการสู้สายหมัดเนาะ สองตัวนี้ ตัวไหนดึงธงเร็วกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะก็คือ การดึงธงเร็วเนี่ยก็ เท่าๆกันครับ ถ้าเทียบกับยามาโตะเนี่ยก็เท่าๆกับยามาโตะเลยนะครับคือ ไม่มากไม่น้อยกว่ากันนะครับผม แต่จุด skill หนึ่งของยามาโตะแล้วก็โอเด้งนะครับผม คือโอเด้งจะพุ่งไกลกว่าเล็กน้อยนะครับคือนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ นะครับผม ส่วนตัวแล้วถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนครับผม คือถ้าอยากเล่นให้ทีมชนะนะครับผมควรใช้โอเด้ง นะฮะ แต่ถ้าแบบว่าอยากเล่นแบบสะใจแบบอึดถึกทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือให้ไปเล่นยามาโตะดีกว่านะครับผมโอเด้งเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับพวกไต่แรงนะครับผม คือแบบถ้าเล่นโอเด้งเนี่ยโอ้โหวิ่งดึงวิ่งดึงวิ่งวิ่งดึงครับแป๊บเดียว ชนะ นะครับผม ผมว่า ถ้าอยากให้ทีมชนะควรเล่นโอเด้ง นะครับถ้าอยาก เล่นเอาสะใจนะครับให้เล่นยามาโตะดีกว่า นะครับอ่ะไปดู gameplay กันครับ อ่ะ gameplay นะครับผมจะเล่นในด่านกิจกรรมเนาะก็คือทุกคนนะครับจะเลเวล80เท่ากันหมดนะครับผมไม่มีเหรียญไม่มี sup นะครับผม ทุกตัวเลเวล80นะครับผม อ่ะ gameplay เกมแรกผมเขาจะเล่นเป็นยามาโตะก่อนเนาะ ใน ด่านบราติเอสเตทไนท์นะครับผม
僕の名はヤマト。一緒に戦わせてほしい。
โอ้ ใส่หมัดเยอะจังเลย อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะลงไปธงล่างดีกว่านะเดี๋ยวธงกลางผมใช้ยามาโตะอีกตัวไปเนาะ การวิ่งของยามาโตะก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะครับผม ก็ถือว่าเหมือนสายวิ่งทั่วไปเนาะ เป็นโซโลนะครับผม โซโลดอทเอาเห็นใช้ซูก็ เคาน์เตอร์ไปก่อนเลยเคาน์เตอร์ <laughs> มาแล้วครับ มาอีกแล้ว ฟาดฟาดหลอกว่าจะชาร์จเต็มนะแต่เราชาร์จไม่เต็มเนาะ อ่ะมาแล้วดอทดอทได้ดอทได้ อีรัฐมนตรีตัวนี้ อ๋อติดมึนครับ เลลี่มาหนีดีกว่าครับผมว่ายามาโตะค่อนข้างจะแพ้ทางเลลี่อยู่นะ โอเคครับดึง เลลี่จะมา ตักเคาน์เตอร์อ้าวไม่มาครับ <laughs> คิดว่าเลลี่จะมาถึงครับโอเค ไปเล่นกับเลลี่ซะหน่อยเอา skill หนึ่งผมยังไม่มา <laughs> ลงล่างดีกว่า เจอรัฐมนตรีแป้งอีกแล้ว ไม่ดึงดีกว่าฆ่าให้ตายก่อนดีกว่า อุ๊ย โอ้ผมว่าผมพลาดผมน่าจะชาร์จให้เต็มก่อนนะ ค่อยฟาด เดี๋ยวผมจะหลอกดอท ครับใช้สูตรแน่นั่นไงโฮมรันไปดี โฮมรันเคยเล่นเบสบอลบ้าเคยเล่นเบสบอลบ้า ตีให้ตายก่อนเลย ไม่ตายเราไม่ดึงธงครับไม่ตายตายยังเอายังอีก โอเคตายแล้ว โอเคดึงครับดึงชิวๆฮะ มีใครมาไหมไม่มีโซโล ผมว่าผมไปเล่นกับโซโลดีกว่า ไปเล่นกับโซโลดีกว่าโอ้โห โหดนะนั่น อ่ะเคาน์เตอร์หลอก เอาดอทไม่น่ารอดนะ <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอ เคาน์เตอร์ว่าวยังไงก็โดนนะครับผมถ้าอยู่ในรัศมีใกล้ๆครับเพราะว่าเคาน์เตอร์นี่ของยามาโตะค่อนข้างไกลนะครับผม ใครเอาอีกแล้วเหรอ เอาดอท เห็นดอทเมื่อกี้ หลอก เคาน์เตอร์หลอกนั่นไงว่าแล้วยังไงโรบินก็ต้องใช้ โอ้เพื่อนตายเพราะโรบินเลยนะครับผม <laughs> หลอกหนี้ นี่ไงนี่ไง อุ้ย เอ้า ลองเชิงเหรอ เชิงหนาเหรอเชิงหนาเหรอ ทำอะไรทำอะไรนี่ไงนี่ไงรู้ทันรู้ทัน ตายแน่โรบินตัวนี้เฮ้ย โอ้ยอ้าว ทำไมไม่กดค้างไว้เฮ้ย ทำไมไม่กดค้างไว้อุ้ยไอ้นี่มันเชิงหนาเชิงหนาว่ะ อะไรไม่ได้ดึงหรอกไม่ปล่อยให้ดึงหรอก ฟาบรู้จักคมแฝกปะล่ะ3 2ชิวๆครับผม ต่อให้3อ่ะพี่ต่อให้3อ่ะน้องๆ <laughs> เอาพี่ไม่ลงหรอก นะครับผม โอเคครับเป็น MVP ไปนะครับผมแมตช์แรก โอ้ชิงไป4 KO ไป3เห็นไหมครับชิงธงไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่ายามาโตะค่อนข้างจะอึด นะครับผม อ่ะมาดูของโอเด้งบ้างครับผมก็คือโอเด้งนะครับผมจุดเด่นของโอเด้งก็คือ skill 1เนาะเข้าทำเร็วแล้วก็เข้าออกเร็วครับจะเน้นเป็นดึงธงจ๋าๆเลยนะครับผม โอเด้งนะฮะ มา
わらわに似とれる者は皆
หมัดโล่โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพุ่งไปเลยนะผมจะพุ่งไปตรงกลางก่อนเลย แล้วก็ พุ่งไปก่อนเลย อะไรอะไรโดนโดนดิ โดนดิ อะไร เลลี่เหรอติดมือไปก่อนนะ ไอ้สติ๊กแมน ว่าแล้วยังไงกูต้องโดน เอาไงดีวะ เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า อุ้ยดอท เราเน้นดึงธงนะครับผมเราไม่ต้องสนใจการต่อสู้นะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโรเจอร์นะครับผม โหเด้งเราเป็นสายวิ่งนะหน้าที่เราคือดึงธงครับบางทีเราก็ต้องมีแถมกันบ้างนะ <laughs> ลาละลาละ ฉัน มีหน้าที่ปาแล้วก็ ดอทหลบปาได้นะครับผมอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะครับผมอย่าไปหาลองกันนะครับผม เกือบตาย เกือบตายเอ้ย ติดมึน ลูฟี่ ไม่เอาดีกว่า <laughs> หน้าที่ของเราคือวิ่งนะครับผมเราไม่ควรไปสู้ยืดเยื้อนะครับผม พี่เคมาดึงช่วยเรานะครับนี้ก็ดึงเร็วนะครับผม ผมมีเทคนิคการดอทนะครับผม นี่ครับผม เป็นการดอทหลบปลาได้นะครับค่อนข้างจะโกงอยู่นิดๆครับถ้าบางคนไม่รู้นี่ก็ <laughs> โดนปลานะครับผมโดนปลาชนนะ ไม่ใช่ปลายุทธนะครับอุ้ย <laughs> ไอ้นกฮูกเหรอนกฮูกนี่ยังไงแล้วนกฮูก ดึงต่อครับโอ้โหทีมเราอุ้ย อะไรเห็นอยู่เมื่อกี้แล้วมันก็พุ่งมาอ๋อ รุจิกูแถมให้สักดอกนึงดีกว่ามั้งแถมอย่างนี้ต้องแถมนี่เป็นไงแล้ว ดึงชิวๆครับ แล้วเราก็ยืนนิ่งๆให้ปลาวิ่งผ่านไปนะฮะ <laughs> พุ่งต่อครับภารกิจของเราคือดึงธงนะครับผมดึงธงอย่างเดียวครับ ไอเราดึงธงอยู่คนเดียวทีมเราไม่ทำหาไม่กาดธงเลยนะฮะ <laughs> ภาระมาอยู่ที่เราครับผมสายวิ่งคนเดียวในธงนะฮะ <laughs> ไม่สนครับหนีครับดึงได้แล้วก็หนีดึงได้แล้วก็หนีครับวิ่งดึงวิ่งดึงอยู่นี้ครับคือ มันเป็น โอเด้งนะครับควรเล่นแบบนี้มากกว่านะครับผมไม่ควรสู้ยืดเยื้อนะครับผม เราชิงธงได้แล้วก็วิ่งต่อชิงธงได้ก็วิ่งต่อนะครับผม บางทีเราก็เนี่ยขัดเขาบ้างครับพอขัดเสร็จเราก็ไม่ยืดเยื้อนะครับผม แล้วก็วิ่งหนีนะครับผม แต่จังหวะนี้มันใกล้หมดเวลาแล้วเราต้อง วิ่งหาแล้วเพราะว่าทีมเราไม่ช่วยเราเลยนะครับผมมีเราวิ่งดึงอยู่คนเดียวไม่กาดช่วยไม่กาดธงช่วยเราเลยนะครับผม โอเค อะไรเห็นอยู่เมื่อกี้ ต่อเวลาสักทิศนิดหนึ่งมึงตายแน่เบอร์3มึงอะ <laughs> โอเคครับทีมเราครับไม่ได้ช่วยเราดึงธงหาเหวอะไรเลยนะ โคตรเหนื่อยนะครับผมเจอทีมอย่างนี้ ดูครับเราดึงไปกี่ธงครับโอ้โห7ธงนะครับฆ่าไป4นะครับผม <laughs> โอเคครับ ก็คือ เวลาเล่นโอเด้งนะครับคือเน้นดึงธงดีกว่านะครับผมถ้า เล่นยามาโตะนะครับก็คือ เน้นแทงให้เพื่อนนะครับผมแทงธงให้เพื่อนมาเติมนะครับพอเพื่อนมาแล้วก็ค่อยแยกตัวไปดึงธงดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย